สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มาอีกหนึ่งทริค เรื่อง ระบบหัวฉีด ระบบแรงดันน้ำมัน ก็ อันนี้ลูกค้าเขา ทำเครื่อง4วาล์วมา แล้วก็นี้มาให้ผมจูนกล่องให้ ปั่นไดโน่ให้ ก็รถมีอาการแปลกๆรถ จูนน้ำมันเพิ่มไปเท่าไหร่แล้วเพิ่มไปเท่าไหร่แล้ว AF ก็อยู่ค่าเท่าเดิมไม่มีการเปลี่ยนแปลงผมก็เลย เอะใจเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วทุกทีถ้าเราอัดน้ำมันเข้าไป AF มันต้องเปลี่ยนค่า AF ที่จอแสดงผลมันต้องเปลี่ยน แต่อันนี้อัดไปเท่าไหร่ รถก็น้ำมัน AF อยู่เท่าเดิมเลยผมก็เลยถอดหัวฉีดมาดู ถอดหัวฉีดมาดูถอดมาเคาะดู สรุปว่าเศษ ถัง เศษปีเนียมเศษสนิมที่ถังนะ อุดตันหัวฉีดไปหมดเลยทำให้หัวฉีด ฉีดน้ำมันน้อยลงกว่าเดิมเลยที่เราถมไปน้ำมันเข้าไปแล้วอ่ะมันไม่มีค่าอะไรเลยเพราะเศษสนิม มันไปอุดตันอยู่ที่ กองหัวฉีดเดี๋ยวนี้เอามาถอดถังดู ก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะเวลาบางทีถ้าจูรถหัวฉีดอย่างเงี้ยจูรถไล่รถเก่าๆถังน้ำมันเป็นสนิมอ่ะต้อง เพื่อนๆต้องเช็คให้ดีนะเพราะถ้าเศษ สนิมหรือเศษอะไรเศษผงต่างๆเนี่ยมันไปอุดตันหัวฉีดอ่ะนิดหน่อยเนี่ย มันทำให้ซีซี หัวฉีดที่ออกมามันเพี้ยน ทำให้รถเกิดอาการน้ำมันบาง แล้วก็ ลูกเบรกลูกอะไรตามมาหลายๆอย่างได้ เผื่อเพื่อนๆกำลังไล่รถอยู่เจออาการแบบนี้ก็ผมก็ เลยทำคลิปมาให้ดู อันนี้น่าจะ นี่นะผ้ากองเขาเพิ่งเปลี่ยนมา แต่ผมว่า ถังน่าจะสกปรก ถังน่าจะสกปรก เดี๋ยวทีนี้เราไปดูดน้ำมันออกก่อน
A few moments later.
พอดู จากขอบถังก็น่าจะ รู้สนิมเพียบเลย รอแป๊บหนึ่ง ก็หลังจากที่ดูดน้ำมันหมดแล้วนะก็ เพียบเลย เศษสนิมในถัง เต็มเลย ก็มันต้องถังมันต้องสะอาดนะรถ ถึงมีผ้ากรองก็จริง มันละเอียดเป็นผงอ่ะมันเข้าไปตันอยู่ในนู้นอ่ะหัวฉีดซีซีหายแน่นอนรถเพี้ยนแน่ แล้วยิ่งทำเครื่องรั่วใหญ่อย่างเงี้ยอย่าง4 วาล์วนี้อันนี้น่าจะเป็น6 6 7ชัก7 4 วาล์ว แล้วมาเปลี่ยนถังก่อน สนิมเพียบเลย ก็อันนี้เป็น ลูกยาง ของเดิมถ้าไปใส่เป็นลิ้น CRF ตัวนี้มันจะเล็กนะ มันจะเล็ก ครับ นี่ มันจะเล็ก มันจะให้ทำให้มันคอนเวลาเราใส่เรือน CRF เข้าไปหัวฉีด แต่ผมมีลูกยางพิเศษ นี้ก็จะเป็นใหญ่กว่าเดิม ใส่เข้าไป มันจะเต็มเบ้า นี่ มันก็จะเต็มในนี้พอดี นี่จะได้กดให้แน่นขึ้นป้องกัน อากาศรั่วเข้าไป เปลี่ยนถังน้ำมันเสร็จเรียบร้อยแล้ว พี่ตั้งไว้ม้ากี่ตัว38
ไม่รู้
<laughs> ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะ
ครับ
เค้นมากเดี๋ยวพังอีก จะขี่รันอินมาเรียบร้อยแล้ว
ครับ ขี่ไปสามถังแล้วครับ
ครับ
ต้องให้จอดรถเปิดแอร์ให้หวานนอนด้วย สตาร์ทรถเลย สตาร์ทรถไปเลยไม่สตาร์ทอ่ะไอ้ที่หว่า
ไปยัง
เดี๋ยว ติดง่ายเลยตอนแรกลูกค้ามาบอกว่ารถสตาร์ทติดยาก พอติดยากเพราะหัวฉีดอ่ะมันจ่ายน้ำมันมาน้อยตอนนี้ล้างหัวฉีดเปลี่ยนถังน้ำมันใหม่เสร็จปุ๊บกดทีเดียวติดเลย ก็เดี๋ยวว่าปั่นไดโน่กัน
ตอนแรก ติดมันยากมากเลย
เอาเดี๋ยว ก็หลังที่จะเปลี่ยนปั๊มติ๊กไปแล้วเปลี่ยนปั๊มติ๊กเปลี่ยนถังน้ำมันไปใหม่ล้างหัวฉีดอะไรเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็ปั่นเก็บไปคร่าวๆแล้ว เดี๋ยวเอามาปั่นให้เพื่อนๆดูอีกรอบนึง ว่าได้ประมาณเท่าไหร่ น้ำประมาณ38ตัว ออก29ใหญ่เล็กไป ขึ้นมาหน่อยนึง39แล้ว นี่เกียร์เก็บน้ำมันไปหน่อยนึง AF เริ่มเป็นเส้นตรงแล้ว ก็ คลิปนี้ก็จบไปแค่นี้เดี๋ยวผมจูนเก็บต่อเดี๋ยวเผื่อผมว่างๆเดี๋ยวทำคลิปใหม่